สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อกับ EP ที่ 8 นะคะ อยู่ในข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ใหญ่เนาะเราก็มาตะลุยโจทย์นะคะ บทพีทาโกรัสต่อนะคะมาดูกันเลย นี่ เป็นทศนิยมอีกแล้วนะคะ เป็นทศนิยมอีกแล้ว ด้านประกอบมุมฉากและด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ทุกคนต้องรู้ทฤษฎีบทนะคุณครูให้ด้านนี้เป็น A แล้วกัน นี่ A ก็หา A ก่อน หา A ก่อนนะคะ หา A ก่อน เหมือนเดิม นี่ยึดด้านตรงข้ามมุมฉาก เห็นไหมมันตรงข้าม ก็เขียนเลยว่าเป็น 3.9 ยกกำลัง2เท่ากับ นี่ด้านประกอบมุมฉาก แต่ละด้านยกกำลัง2แล้วมาบวกกัน ก็จะได้เป็น A ยกกำลัง2บวกกับ 3.6 ทั้งหมดยกกำลัง2ทีนี้ก็มาหาค่าอีกเหมือนเดิม ขีดกั้นไว้ก่อนนะคะ จะได้ทดได้สะดวกเนาะให้พื้นที่สีเขียวนี้เป็นการทดนะคะก็ลองหาค่าออกมามาหา 3.9 ทั้งหมดยกกำลังสองก่อน ก็คือ 3.9 คูณกัน 2 ครั้ง ทุกคนคล่องแล้วนะ 3.9 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง อันนี้ก็ 1 ตำแหน่ง ดังนั้นเราต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ นี่ ต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง นี่นะ ทีนี้ เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า ต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทีนี้ก็มาทดดูเลยนะคะ 3.9 เอามาแค่ 39 กับ 39 คูณกันนะคูณกัน 9 คูณ 9 เป็น 81 นะคะ เขียน 1 ทด 8 9 คูณ 3 เป็น 27 บวกกับตัวทด 8 เป็น 35 นะคะ นี่เขียนไว้เลย ต่อไปนะคะ คูณหลักถัดไป เดี๋ยวลบอันนี้ไว้ เติม 0 ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ คูณหลัก 10 เติม 0 ไว้หลักหน่วยก่อน 3 คูณ 9 เป็น 27 เขียน 7 ทด 2 3 คูณ 3 เป็น 9 บวกกับตัวทด 2 ก็เป็น 11 ก็บวกกัน 1 บวก 0 เป็น 1 5 บวก 7 เป็น 12 เขียน 2 ทด 1 3 บวก 1 เป็น 4 บวกกับตัวทด 1 ก็เป็น 5 อันนี้ก็ดึง 1 ลงมาเลย ดังนั้น 3.9 นะ 3.9 เราได้ตรงนี้แล้วเนาะ 3.9 คูณ 3.9 ต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นก็จะได้เป็น 15.21 นะคะ ดังนั้นเราตรงนี้เราต้องเติม 15.21 เท่ากับ a ยกกำลัง2ติดไว้ บวกกับต่อไป 3.6 ยกกำลัง2เนี่ย ขอลบตรงนี้ก่อน นี่ 3.6 ยกกำลัง2ก็คือ 3.6 คูณกัน 2 ครั้ง เหมือนเดิมต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเนาะ ก็ทดเลย 36 คูณกับ 36 เอาตัวเลขแค่ตัวเลขมันมาคูณกัน แล้วค่อยพิจารณาตำแหน่งนะคะ6คูณ6เป็น 36 เขียน 6 ทด 3 6คูณ3เป็น 18 บวกกับตัวทด 3 เป็น 21 นะคะ เขียนไว้ ต่อไปคูณหลัก 10 เติม 0 ไว้หลักหน่วยแบบนี้ ลบนี้ไว้ก่อน นี่นะ3คูณ6เป็น 18 เขียน 8 ทด 1 3คูณ3เป็น 9 บวกกับตัวทด 1 ก็เป็น 10 ก็บวกกันได้ 6 ได้ 9 ได้ 2 ได้ 1 นะคะ ต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะ ก็เลยได้เป็น 12.96 ก็เอามาเขียนเลย นี่นะคะ โอเคไหมอ่ะทีนี้ก็ย้ายข้างเพื่อที่จะหาค่า a ขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ ย้ายข้างเพื่อที่จะหาตัว a ตัวนี้นะคะ นี่ ดังนั้นเราต้องย้ายตรงนี้ไป จากที่มันบวกอยู่ก็ย้ายไปเป็นลบนะคะ ก็จะได้เป็น 15.21 ลบกับ 12.96 เท่ากับ a ยกกำลังสองนี่นะคะ ทีนี้ต้องการหา a ยกกำลังสองเราก็ตั้งลบกันเลยค่ะ นี่ 15.21 ลบกับ 12.96 1 ลบ 6 ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราก็เลยไปยืมฝั่งนี้มา จาก 2 ก็เหลือ 1 อันนี้ก็เป็น 11 นะคะ 11 ลบออกจาก 6 ก็ได้เป็น 5 ต่อไป 1 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ ก็ไปยืมตัวข้างหน้ามาอีก ตรงนี้ก็เลยเหลือ 4 ตรงนี้ก็เลยเป็น 11 11 ลบออกจาก 9 นะคะ ก็ได้เป็น 2 นี่ผ่านจุดใส่จุดนะคะ 4 ลบออกจาก 2 ก็ได้เป็น 2 1 ลบจาก 1 ก็ได้เป็น 0 นะคะ ดังนั้นลบกันแล้วได้เป็น 2.25 นะคะ ก็มาเขียน เท่ากับ a ยกกำลังสองเขียนสลับกันแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่สมบัติสมมาตรดังนั้นอะไรที่มันยกกำลังสองได้ 2.25 ทุกคนดูนี่นะ เดี๋ยวคุณครูขอลบตรงนี้ก่อน 2.25 เนี่ย ถ้าเรามาพิจารณาเป็นจำนวนเต็มนะ โดยที่ไม่พิจารณาตำแหน่งเลย 2.25 มันคือ 15 คูณกับ 15 นะคะ ดังนั้น 2.25 เนี่ย มันคือเราต้องตอบเป็นเอาทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณกับ 1 ตำแหน่งแบบนี้ ถูกไหม เพราะว่าเวลาคูณกันแล้วอย่างเงี้ย อันนี้ 1 ตำแหน่ง อันนี้ 1 ตำแหน่ง อันนี้ก็ 1 ตำแหน่ง มันจะตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นคือ 1.5 คูณกัน 2 ครั้ง เขียนเป็นเลขยกกำลังก็คือ 1.5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ นี่ยกกำลัง 2 เหมือนกันแล้วนะคะ ดังนั้น a ของเราก็คือ 1.5 เราก็เขียนเลย จะได้ a เท่ากับ 1.5 หน่วย ขอเขียนไปฝั่งนี้เลยนะคะ ก็ตอบเลยนะคะ ดังนั้นความยาว รอบรูป คือเอาทุกด้านมาบวกกันก็คือ 3.9 บวก 3.6 บวกกับ a ก็คือ 1.5 ก็ลองบวกกันดูนะคะ 3 ตัวนี้บวกกันเลย 3.9 บวกกับ 3.6 ก่อน 9 บวก 6 เป็น 15 ทด 1 ผ่านจุดใส่จุด 3 บวก 3 เป็น 6 บวกกับตัวทด 1 ก็เป็น 7 ก็ได้เป็น 7.5 บวกกับอีก 1.5 อีกนะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 เขียน 0 ทด 1 ผ่านจุดใส่จุด 7 บวก 1 เป็น 8 บวกกับตัวทด 1 ก็เป็น 9 นะคะ ดังนั้นรวมกันก็เลยได้เป็น 9 หน่วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 9 หน่วยนะคะ นี่ความยาวรอบรูปเดี๋ยวคุณครูใส่ไฮไลท์แล้วกัน เขียนเสร็จแล้วก็เขียนตอบด้วยนะคะ ก็ตอบ 9 หน่วยนะสำหรับข้อนี้ ข้อที่ 3 ต่อไปนะคะ มาดูข้อสุดท้ายหาความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหม เราสามารถหาความยาวด้านที่เหลือได้นะคะ โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส พอได้ความยาวที่เหลือแล้วก็หาความยาวรอบรูปได้อีกนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของทฤษฎีบทนี้นะคะ นี่มีด้านนี้ยังไม่รู้คุณครูให้เป็นด้าน C แล้วกัน ด้านที่เรายังไม่รู้เนี่ยเขาเรียกว่าด้านอะไรคะ ด้านตรงข้ามมุมฉาก นี่หา C ก่อน ด้านตรงข้ามมุมฉาก หา C ก่อนก็จะได้เป็น C ยกกำลังสองเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉาก 2 ด้านมาบวกกันนะคะ ก็คือ 2.7 ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ 3.6 ทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เป็น C ยกกำลังสอง 2.7 ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วลองคูณกันดูนะคะ อันนี้คุณครูจะไม่คูณให้ดูแล้วนะ ลองไปทดเองนะคะ 2.7 คูณกับ 2.7 ได้เป็น 7.29 นะคะ นี่ บวกกับ 3.6 คูณกับ 3.6 นะคะ เป็น 12.96 นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เอาทั้ง2ตัวเนี้ยมาบวกกันนะคะ ก็ได้เป็น c ยกกำลังสองบวกกันแล้วจะได้เป็น 20.25 นะคะ แล้วลองหาดูซิว่าอะไรอ่ะที่มันคูณกันแล้วได้ 20.25 นี่ก็นี่ขอพื้นที่สีเขียวเป็นการทดนะคะ นี่เราซิเอาแม่ 5 นะคะ ลงท้ายด้วย 5 ท้ายด้วย 5 แน่นอน 5 หารลงตัวนะ 5 4 20 นะคะ 5 0 เป็น 0 ทด 2 5 5 25 นี่ต่อไป 5 8 40 5 1 เป็น 5 ได้ 5 และคูณกัน 2 ตัว ต่อไปอะไรที่คูณกัน 2 ตัวได้ 81 นั่นก็คือ 9 กับ 9 9 คูณ 9 เป็น 81 นะคะ ดังนั้น 2025 เนี่ย มันคือ 5 ยกกำลัง2คูณกับ 9 ยกกำลัง2หรือว่า 5 คูณ 9 ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คือ 45 9 5 45 เนาะ 45 ยกกำลัง2นี่ ดังนั้น แต่ว่าเราต้องการพิจารณา 20.25 เนาะ 20.25 เราต้องการให้มันเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็แยกล่างเลย แยกตรงนี้ เนี่ย มันเปลี่ยนใหม่ เพิ่มจุดใช่ไหม แยกตรงนี้ก็จะได้เป็น 4.5 คูณกับ 4.5 ถูกไหม อันนี้ 1 ตำแหน่งบวกกับ 1 ตำแหน่งก็จะได้เป็น 2 ตำแหน่ง นี่คำตอบ ดังนั้น 20.25 เนี่ยคือ 4.5 คูณกัน 2 ครั้งนะคะ ก็เท่ากับเขียนหมายเป็น 4.5 ทั้งหมดยกกำลัง2 ดังนั้น c ตัวเดียวนะคะ c ตัวเดียวก็คือ 4.5 นี่ 4.5 หน่วย นี่คือ 4.5 หน่วย หาได้แล้ว ก็สามารถหาความยาวรอบรูปได้ นี่นะคะ เขาต้องการหาความยาวรอบรูป แล้วก็เขียนดังนั้นเลย ดังนั้น ความยาวรอบรูป คือ ก็เอาทั้ง 3 ด้านมาบวกกันเลยก็คือ 2.7 บวกกับ 3.6 บวกกับ 4.5 ก็ลองรวมกันเลยนะคะ เป็น 10.8 นะคะ นี่ 10.8 หน่วย ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบ 10.8 หน่วยนะคะ ก็เขียนตอบเพิ่มลงไปเองนะ โอเคนะคะ สำหรับการนำทฤษฏีบทพีทาโกรัสเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการหาความยาวของด้านที่เหลือพร้อมกับหาความยาวรอบรูปในแบบฝึกหัด 1.1 กไก่นะคะข้อที่ 4 ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะต่อไปคุณครูจะพามาทำข้อที่ 5 ใหญ่เลยมาลองดูว่านอกจาก ทำได้แค่นี้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะทำอย่างอื่นได้อีกไหมนะคะมาดูได้เลยค่ะ